จะสิ้นปีแล้วนะคะ ในปีที่ผ่านมาเราได้ประสบความสำเร็จหรือมีความล้มเหลวอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราสำเร็จนะ ก็ให้เราให้รางวัลชีวิต แต่ถ้าเราล้มเหลว อย่าโทษตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองนะคะ อย่าดูถูกตัวเองว่าเราไม่ดีพอ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันค่ะ ได้ทุกวันนะคะ ตลอดเวลา วันนี้เรามากำหนดเป้าหมายกันนะคะ เพราะว่าการโฟกัสหรือการกำหนดเป้าหมายจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเป้าหมายนั้นเราต้องรู้ตัวว่าเราต้องการอะไรนะคะ เราต้องการอะไร เราจะเป็นคนแบบไหน หรือเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จด้านไหน ตั้ง ตั้งโจทย์ไว้เลยนะคะ แล้วสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่วัดผลได้ด้วย และมีความเป็นจริงที่เราจะสามารถทำมันได้ และเราสามารถกำหนดกรอบของเวลาได้ชัดเจน อ่า เมื่อเรากำหนดเป้าหมายแล้วนะคะ สอง เรามาวางแผนกันค่ะ เรามาวางแผนนะ เป้าหมายต้องเป็นเป้าหมายใหญ่ มีเป้าหมายใหญ่ก่อน แล้วก็มีเป้าหมายย่อยนะคะ อาจจะย่อยในแต่ละวัน กำหนดขั้นตอนการทำงาน อ่า เรากำหนดขั้นตอนการทำงานในเป้าหมายใหญ่และเป้าหมายย่อยในแต่ละวัน หาอุปสรรคและการวางแผนที่จะรับมือกับปัญหา สาม การลงมือทำสิ่งนี้สำคัญที่สุดค่ะ ไม่ว่าเราจะต้องการอะไรวางแผนหรือโฟกัสอะไร แต่ถ้าขาดการลงมือทำจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เราต้องมีจุดสตาร์ทและเริ่มต้น และมีความสม่ำเสมอ มีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ และมีความสุขในทุกๆขั้นตอนการลงมือทำ อย่าละเลยสิ่งนี้นะคะ สี่ การติดตามผล การติดตามผลสามารถตรวจสอบได้ และเราสามารถปรับปรุงมันได้ และเมื่อเราประสบความสำเร็จเราต้องเฉลิมฉลองและก็ให้รางวัลกับตัวเองนะคะ อ่า จะทำให้เราเอ่อมีความอิ่มใจ มีความภูมิใจที่จะสร้างเป้าหมายต่อไปนะคะ แล้วก็ปัจจัยนะ ปัจจัยที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จเราต้องมีความมุ่งมั่นด้วยค่ะ มีความมุ่งมั่น มีความอดทน และที่สำคัญนะ เราต้องมีทักษะหรือความรู้ ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องเพิ่มทักษะหรือหาความรู้เพิ่มให้มากๆค่ะ และสิ่งสำคัญเราต้องเป็นคนที่เปิดใจ เปิด เปิดรับโอกาสนะคะ โอกาสจะมาจากหลายทาง อ่า ไม่ว่าจากกัลยาณมิตร connection หรือความรู้ในหลายแหล่งข้อมูล อันนี้เราต้องเปิดรับโอกาสดีๆนะคะ เพื่อทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็มีเทคนิคเคล็ดลับสักนิดหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะสร้างเป้าหมายเพื่อความสำเร็จ เราต้องมีแรงบันดาลใจค่ะ เราต้องหาแรงบันดาลใจในตัวเรา หรือเรามีไอดอลในใจนะคะ แล้วก็เราต้องมีเพื่อนร่วมทางนะคะ เพื่อที่เราจะไม่เหงา ในวันที่เราท้อเราจะได้มีกำลังใจฮึกเหิมจากกลุ่มของเราจากเพื่อนของเรา แล้วก็จะต้องไม่ยอมแพ้ค่ะ และในปีใหม่นี้เพื่อนๆ อยากจะประสบความสำเร็จและตั้งเป้าหมายใดกันบ้างคะ ลองเขียนมาบอกเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ในวันปีใหม่นี้พี่บีขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา มีความสุขสุขภาพดีค่ะ